สวัสดีค่ะ พบกับปุ้ยเจ้าหญิง BMW อมรเพรสทีจครั้งหนึ่งนะคะ แล้ววันนี้ค่ะ ปุ้ยก็อยู่ที่โชว์รูม BMW อมรเพรสทีจสาขารัชดาภิเษกนะคะ กับรถยนต์ BMW สองสองศูนย์ i Gran Coupe M Sport โฉมใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ กับสัญลักษณ์โลโก้รูปแบบใหม่นะคะ ฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี BMW M ค่ะ ซึ่งจะมีการปรับเปลี่ยนโลโก้นะคะ ที่บริเวณฝากระโปรงด้านหน้าค่ะ ฝากระโปรงด้านท้าย แล้วก็ดุมล้อทั้ง สี่ ค่ะ สัญลักษณ์ความเร็วในตำนานนะคะ ที่กลับมาสร้างความเร้าใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ ผ่านโลโก้ BMW รูปแบบใหม่นะคะ ที่เป็นแบบพิเศษฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี BMW M นะคะ ผ่านแถบสี สาม แถบสีด้วยกันนะคะ จะเห็นได้ว่าที่โลโก้ด้านในนี่นะคะ ก็จะมีแถบสีฟ้านะคะ ซึ่งหมายถึง BMW ค่ะ และมีแถบสีแดงนะคะ ที่หมายถึงการแข่งขันค่ะ และจะมีแถบสีแถบสีหนึ่งนะคะ ซึ่งเดิมเนี่ยจะเป็นสีม่วง ซึ่งหมายถึงการผสมผสานระหว่าง BMW กับการแข่งขันนะคะ แต่มีการเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินตรงด้านนี้นะคะ ซึ่งเป็นการแสดงความสำเร็จนะคะ การผสมผสานระหว่าง BMW แล้วก็การแข่งขันค่ะ BMW สองสองศูนย์ i Gran Coupe M Sport โฉมใหม่ล่าสุดคันนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบเทคโนโลยี BMW Twin Power Turbo นะคะ ที่สามารถทำกำลังแรงม้านะคะ ได้ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แรงม้าค่ะ แล้วก็ทำความเร็วนะคะ จาก ศูนย์ถึง ร้อย เพียงแค่ เจ็ดจุดหนึ่ง วินาทีเท่านั้นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ ยังสามารถทำอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันได้ดีถึง สิบห้าจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวค่ะ ไฟหน้า แอล อี ดี ที่มาพร้อมกับชุดแต่ง M Sport รอบคันนะคะ แล้วก็ล้ออลอย M นะคะ ขนาด สิบแปด นิ้วลาย Double Spoke แบบสลับสีค่ะ ที่มาพร้อมกับสัญลักษณ์โลโก้ M นะคะ รูปแบบใหม่ค่ะ แล้วก็ตัวยางนะคะ ก็จะเป็นยาง Run Flat ค่ะ และนี่ก็คือกุญแจของรถยนต์ BMW สองสองศูนย์ i Gran Coupe M Sport โฉมใหม่ล่าสุดคันนี้นะคะ ซึ่งจะมาพร้อมกับระบบ Comfort Access ค่ะ ที่เราสามารถสั่งการปิดล็อกรถนะคะ หรือว่าสั่งการเปิดล็อกรถค่ะ เพียงแค่กุญแจอยู่ใกล้ๆค่ะ และจะเห็นได้ว่าตัวขอบกระจกนะคะ ก็จะเป็นกระจกแบบไร้ขอบนะคะ แบบ frameless ด้วยค่ะ ถัดมาที่ฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีสัญลักษณ์โลโก้ BMW รูปแบบใหม่ที่ฝากระโปรงท้ายด้วยค่ะ และเมื่อเราเปิดฝากระโปรงท้ายขึ้นมานะคะ จะทำให้เราได้พื้นที่เก็บสัมภาระนะคะถึง สี่ร้อยสามสิบ ลิตรค่ะ แต่ถ้าหากยังไม่มากพอนะคะ เราสามารถที่จะปรับพับเบาะที่นั่งตอนหลังนะคะ เป็นแบบ สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ ได้นะคะ จากทางด้านหลังด้วยค่ะ ดีไซน์ของตัวรถนะคะของ BMW สองสองศูนย์ i Gran Coupe M Sport คันนี้นะคะ ก็เป็นสไตล์คูเป้ที่ลาดลงมาทางด้านหลังใช่ไหมคะ แต่ว่าพื้นที่ห้องโดยสารทางด้านหลังนะคะ ไม่ได้เล็กเลยค่ะ ตัวปุ้ยเองนะคะ สูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เห็นไหมคะว่าพื้นที่ headroom เนี่ยค่ะปุ้ยยังนั่งสบายๆ รวมทั้ง legroom ด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตัวแอร์ค่ะ ก็จะเป็นแบบอัตโนมัติ สอง โซนด้วยนะคะ แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี ทางด้านล่างช่องแอร์ด้วยค่ะ ดีไซน์ของเบาะคู่หน้านะคะ จะเป็นแบบสปอร์ตค่ะ ซึ่งสามารถปรับรับตามสรีระของผู้ขับขี่ได้ตามความต้องการนะคะ และสำหรับสีเบาะนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับสีภายนอกของตัวรถด้วยค่ะ ซึ่งมีด้วยกันสี่สีนะคะ สีรถคันนี้นะคะที่ปุ้ยรีวิวอยู่เนี่ยก็จะเป็นสีขาว Alpine White ค่ะ ซึ่งภายในก็จะเป็นสีแดง แล้วก็มีสีดำ Black Sapphire นะคะเบาะภายในก็จะเป็นสีแดงเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็จะมีอีก สอง สีค่ะ นั่นก็คือสี Snapper Rock Blue นะคะ ภายในจะเป็นสีดำแล้วก็มีสีใหม่ค่ะ Sky Scraper Grey นะคะ ภายในก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกันค่ะ พวงมาลัยหุ้มหนังดีไซน์ M Sport นะคะ ที่มีสัญลักษณ์โลโก้ M ที่ด้านล่างค่ะ และหน้าจอทางด้านหลังพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นแบบ Live Cockpit Professional ค่ะ ที่สามารถปรับเปลี่ยนสีนะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนข้อมูลการขับขี่ได้ตามความต้องการค่ะ trim การตกแต่งภายในนะคะ ด้วยอลูมิเนียมบอสตันค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าจะมีไฟนะคะ ทางด้านใน ซึ่งผู้ขับขี่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนสีนะคะ ได้ตามความต้องการถึง หก สี สิบเอ็ด เฉดด้วยกันเลยทีเดียวค่ะ เพดานหลังคาภายในนะคะ สีแอนทราไซต์ค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับ panorama glass roof นะคะ ที่สามารถเปิดกว้างถึงห้องโดยสารตอนหลังได้ด้วยค่ะทำให้ตัวรถนี้ดูโล่งโปร่งสบายมากๆเลยค่ะ เกียร์อัตโนมัติ เจ็ด จังหวะแบบ Steptronic พร้อมคลัตช์คู่ และมีระบบ Eco Pro Comfort Sport ที่ผู้ขับขี่สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ตามความต้องการด้วยค่ะ หน้าจอ iDrive นะคะ ก็สามารถ touch screen ได้ค่ะ แล้วก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ค่ะ แล้วก็ยังมี BMW Assist นะคะ ไม่ว่าจะเป็น BMW Concierge Service นะคะเลขาผู้ช่วย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็มีบริการหน่วยช่วยเหลือเคลื่อนที่รวมทั้งฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์ BMW ด้วยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เราสามารถที่จะเชื่อมต่อระหว่างโทรศัพท์มือถือของเรานะคะ ผ่านแอป My BMW ได้ด้วยค่ะ เราสามารถที่จะตรวจเช็คสถานะของรถยนต์นะคะกำหนดการเข้ารับบริการนะคะ ได้จากที่หน้าจอ iDrive นะคะ ตัวรถจะทำการตรวจเช็ค แล้วก็นับถอยหลังการเข้า service ให้เราค่ะ รวมทั้งการตั้งค่านะคะ ในการปรับเปลี่ยนสีของไฟนะคะ Ambient Light จากด้านหน้าจอรถนี้ได้ด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะสำหรับรถ BMW สองสองศูนย์ i Gran Coupe M Sport โฉมใหม่ล่าสุดคันนี้นะคะ มีระบบช่วยจอดแล้วก็ระบบช่วยขับถอยหลังด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ กับรถยนต์ BMW สองสองศูนย์ i Gran Coupe M Sport โฉมใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับสัญลักษณ์โลโก้ฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี BMW M โฉมใหม่ล่าสุดอยากทราบราคาแล้วใช่ไหมคะ ว่าราคาที่เท่าไหร่สำหรับรถคันนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ สองล้าน สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งราคานี้นะคะเป็นราคารถที่รวมแพ็กเกจการรับประกัน Standard ค่ะ จะเห็นได้ว่าราคามีการปรับขึ้นนะคะ จากปีที่แล้วนะคะอยู่ที่ เจ็ดหมื่น บาทค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจค่ะ สามารถโทรนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็นัดหมายทดลองขับได้ที่ปุ้ยนะคะ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง แปด ค่ะ หรือว่า add ไลน์ปุ้ยนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้ที่ Line ID ค่ะ เครื่องหมายแอดค่ะ P U I B M W at ปุ้ย B M W ค่ะ แล้วก็ฝากติดตามค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องทาง YouTube Channel Fanpage Facebook IG แล้วก็ TikTok นะคะ ได้ที่ at BMW ปุ้ยเจ้าหญิง BMW ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ปุ้ยต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่นะคะ ในเทปหน้า แคมเปญดีๆ โปรโมชั่นเด็ดๆ ต้องที่เจ้าหญิง BMW เท่านั้นค่ะ บ๊ายบาย